BLOOKET
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในยุค New Normal แบบนี้การเรียนการสอนนะคะ ก็ปรับเข้าสู่ระบบออนไลน์ ซึ่งทำให้อาจารย์และคณะครูหลายท่านต้องปรับแนวการสอน และจะทำอย่างไรดีล่ะคะ ให้นักเรียนของเรามีความสนใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น วันนี้นะคะ พวกเราขอมานำเสนอเกมออนไลน์ ซึ่งมีชื่อว่าเกม BLOOKET ซึ่งเป็นรูปแบบเกมตอบคำถาม ที่สามารถใช้บูรณาการได้กับทุกรายวิชา และทุกระดับชั้น จะเป็นอย่างไรนั้นเราเชิญรับชมรับฟังต่อได้เลยค่ะ
ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการสร้างห้องเรียนนะคะ เรามาดูขั้นตอนการสมัครกันก่อนเลยค่ะ เพราะว่านะคะ ถ้าเราไม่ได้สมัครเข้าใช้งานเว็บไซต์เนี่ย เราจะไม่สามารถสร้างห้องเรียนได้ค่ะ เพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูขั้นตอนการสมัครเลยค่ะ
สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะก็คือเข้าสู่ระบบ Google และพิมพ์คำว่า blooket.com blooket.com ค่ะ พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็กด Enter ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ พอเข้าสู่หน้า Home ของเว็บ BLOOKET แล้ว ให้กดที่ Sign Up เพื่อสมัครเข้าใช้เว็บนี้ค่ะ เราจะได้สร้างห้องเรียนที่แสนสนุกกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ พอกด Sign up เข้าไปแล้วนะคะ เราก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะ Sign up with Google หรือ Sign up with email นะคะ ก็คือการลงชื่อใช้โดย Google หรือว่าใช้โดยอีเมลนั่นเองค่ะสำหรับขั้นตอนที่ 4 นะคะ ผู้จัดทำนะคะก็ขอ sign up with Google ในการสมัครนะคะ เพราะมันสะดวกกว่า sign up with email นะคะ และขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะ ให้ sign up with Google ค่ะขั้นตอนที่ 5 นะคะ หลังจากกด sign up with Google เข้าไปแล้วนะคะ ทางหน้าเว็บนะคะจะขึ้น pop up ขึ้นมาก็คือ username ให้พิมพ์ชื่อของคุณนะคะ พิมพ์ชื่ออะไรก็ได้ตามความสะดวกและตามความต้องการได้เลยค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนที่ 6 นะคะ ผู้จัดทำนะคะก็ขอใช้ชื่อ Math ก็แล้วกันนะคะ เพื่อเป็นชื่อตัวอย่างนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็อย่าลืมกดเครื่องหมายถูกกันด้วยนะคะ ก่อนที่จะกด sign up ค่ะ ค่ะ และสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการกด sign up เข้าไปแล้วนะคะ เราจะเจอ pop up เด้งขึ้นมา คือคำว่า teacher กับ student นะคะ เพื่อให้เรานะคะได้กดเลือกใช้ค่ะ ค่ะ และเรานะคะจะต้องกดคำว่า teacher นะคะ เพราะเราจะต้องการนะคะสร้างห้องเรียนให้แก่นักเรียนได้ร่วมเล่นสนุกกันค่ะ เมื่อกดคำว่า teacher แล้วนะคะ เราจะเห็น pop up เด้งขึ้นมาอีกรอบ เพื่อให้กดคำว่า later ปิดได้เลยค่ะ
ขั้นตอนการสมัครจบไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาดูขั้นตอนการสร้างเกมกันเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรารีบไปดูกันเลยค่ะว่า ขั้นตอนการสร้างเกมเนี่ยมันจะยากสักแค่ไหนเชียว
เมื่อสมัครเข้าใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้กดเข้าไปที่ Login เพื่อใช้งานเว็บไซต์ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเห็นคำว่า Create a Set และ Discover Set ถ้าหากเราต้องการที่จะสร้างห้องเรียนให้กดคำว่า Create a Set ได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาในหน้า Create a Question Set ในหน้านี้นะคะ เราก็จะสามารถสร้างห้องเรียนตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ห้องเรียนตัวอย่างในคลิปวิดีโอนี้ก็คือห้องเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ ทางด้านขวานะคะ เราก็เลยจะพิมพ์คำว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ไว้ในช่องไตเติลค่ะ ในช่อง description เราจะใส่คำว่าแบบทดสอบเก็บคะแนน 10 ข้อ 20 คะแนนค่ะ ท่านผู้ชมลองมองไปทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นการใส่รูปเพื่อเป็นหน้าปกของห้องเรียน เราสามารถเลือกเพิ่มรูปภาพได้ตามที่เราต้องการค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะแนะนำให้กด Image Gallery เพราะทางเว็บไซต์นะคะ ได้มีการจัดเตรียมรูปไว้ ให้เราสามารถใช้งานได้ฟรีค่ะ จากคลิปวิดีโอนะคะ เราต้องการที่จะสร้างห้องเรียนคณิตศาสตร์ เลยพิมพ์คำว่า Math ลงไป และได้เลือกรูปภาพนี้มาค่ะ ค่ะ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดคำว่า create your set ได้เลยค่ะ เมื่อเราสร้างห้องเรียนคณิตศาสตร์ที่แสนสนุกแล้ว เรามาสร้างคำถามกันเลยดีกว่าค่ะ โดยให้กดที่ ask question ค่ะ จากนั้นนะคะนำคำถามที่เราได้เตรียมไว้มาใส่ในช่อง question tag ได้เลยค่ะ เราจะใส่คำถามวิชาคณิตศาสตร์ที่เราได้จัดเตรียมไว้มาใส่นะคะ ส่วนต่อไปเรามาใส่ตัวเลือกคำตอบกันค่ะ ถ้าเราอยากจะใส่รูปภาพประกอบด้วย เราก็สามารถอัปโหลดในช่อง question image ส่วนของคำตอบนะคะ ก็จะมีช่องให้ใส่ทั้งหมด 4 ช่องด้วยกัน ส่วนอันนี้นะคะ เราจะเลือกใส่ตัวเลือกที่เราได้จัดเตรียมไว้เลยค่ะ เอ๊ะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดเครื่องหมายถูกตรงคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะคะ เกมนี้นะคะเราสามารถจำกัดเวลาของการตอบคำถามแต่ละคำถามได้ด้วย โดยเลื่อนดูที่ Time Limit และเลือกปรับเวลาตามความสมควรได้เลยค่ะ ตัวอย่างการตอบคำถามข้อนี้นะคะ เราจะตั้งเวลาไว้ 20 วินาทีค่ะ หลังจากที่เตรียมคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเซฟคำถามตรงมุมด้านขวาได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้คำถามข้อที่ 1 ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ เรายังสามารถเพิ่มคำถามได้อีก โดยการกด add question เพื่อเพิ่มคำถามค่ะ ในห้องเรียนคณิตศาสตร์นี้เราจะมีคำถามทั้งหมด 10 ข้อ ซึ่งคำถามอีก 9 ข้อ เราก็จะขอเสกขึ้นมานะคะ บริง เมื่อได้คำถามครบทั้ง 10 ข้อแล้วนะคะ เราก็ไปกดที่ Save Set ได้เลยค่ะ และเรานะคะก็จะได้ชุดของข้อคำถามที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็สามารถที่จะใช้ห้องเรียนสนุกๆได้แล้วค่ะท่านผู้ชม
ว้าว เห็นไหมคะท่านผู้ชม ขั้นตอนการสมัครและขั้นตอนการสร้างเกมเนี่ยง่ายเพียงนิดเดียวเองค่ะ ก็นะคะเพียงแค่นี้นะคะเราก็สามารถสร้างเกมจากเว็บไซต์ BLOOKET ขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักเรียนของเรานะคะได้ร่วมเล่นสนุกกัน และแถมยังได้ความรู้อีกด้วยค่ะ ก็หลังจากก่อนจบคลิปนี้ไปนะคะ ก็อยากฝากให้ท่านผู้ชมนะคะ ลองไปสมัครแล้วก็สร้างเกมเล่นกันดูค่ะ รับรองได้เลยค่ะว่า ห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ จะไม่เงียบเหงาอีกต่อไปค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
BLOOKET